เอาละครับ สวัสดี เราจะมาเล่น deathmatch โดยเราจะลองใช้กันเป็น P90 นะ เล่นด้านไหนดี ด้านไหนดี ด้านไหนดี ภูเขาหิมะแล้วกันนะครับผม ไป เดี๋ยวเราใช้ P90 มา อุ้ยกระตุกกระตุก
Let's do this.
โอ้ เกิดมาตัวแรกก็ตายเลย โอ้ โอ้ย มันกระตุกจังวะ โอ้ย ลูกเยอะสยาง เราไม่เน้นแรงครับ เน้นลูกดก โอ้ เซ็งตรงมันกระตุกเนี่ย โอ้ โอ้ยหัวดีเหมือนกัน โอ้ โอ้ no มาดี หีทำไม LAW มา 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 กูลูกเยอะ กูยิงเร็วด้วย มาดิ มาดิ หัวไปดิ มา เริ่มเข้าแล้ว เริ่มเข้าแล้ว หัวอีกดิ เอ้ย ก็ใช้ดีนี่ว่า อุ้ย สัตว์เอ้ย แตกไป โชว์ เฮ้ย มา แตกไปมาหัว ก็ได้อยู่นะ หัว เปลี่ยนแม็กก็ถือว่าเร็วอยู่
Mission complete.
จบไปแล้วนะครับผมกับการใช้ P90 เราได้ที่ 3 นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ